ส่วนนะครับ ทั้งกับข้าวทั้งรายงานตัวกองเชียร์ช่างภาพนะครับขอบคุณมากนะครับ ดีๆเราบอยของแย่
ถ้าอยากบรรยายบรรยายดีๆ มาเลยนี่มาได้สุด
มาดูสิ่งไรครับที่ ชาท่าแพ้ลูกโทษรองแชมป์10 ปีนะ สุดยอดเลย ครับยินดีต้อนรับนะครับทั้ง16ทีมงานนะครับ จากทั่วสารทิศวันนี้ถือว่ามาร่วมกิจกรรมนะครับมาร่วมกิจกรรมกับโค้ชโยพิมายแคที่นะครับเป็นรายการเล็กๆนะครับอยากให้เด็กๆได้หาประสบการณ์ถือว่าเพื่อพิมายนะครับถือว่าเพื่อพิมาย พิมายมีของดีอยู่นะครับภาษาหินพิมายนะครับว่างแวะก็ได้ครับใช้งานครับมีส้มตำอร่อยมากนะครับชื่อเสียงเรียงงามอย่างดีเลยนะครับ ถือว่าเป็นนี้ให้ กับทีมงานแฟนคลับ ฟุตบอล อะคาเดมี่นะครับบรรยายกันต่อเลยครับยาวๆวันนี้
ไม่รู้เลย
เป็นความพร้อมของกรรมการครับเพราะทุกแมตช์มีความหมายกับทุกทีมงาน อย่างพร้อม โอเคครับในคู่ที่3
เฮ้ยทำดีขึ้นทำดี ทำดีๆนะ นี่ เรียกมาเนี่ย นัดแรก มันมีแต่ทีมแข็งๆเรารู้ไปแล้วเราเห็นแล้ว ฉะนั้น คะแนนชนะสอง ถ้าแพ้สองนัดติดกันเลยก็ต้องพูดถึง สุดท้ายก็แค่เตะมันครบ ฉะนั้นเราเห็นเขาเล่นแล้วเมื่อวานเนี่ยมันยากตาย และที่สำคัญ กติกาที่ประกาศ บอล จากประตูหรือบอลจากสนาม ได้ เดียว ต้องวิ่ง เรื่องนี้อม ต้องด้วย บอลจาก มือช่วยกัน บางที จังหวะเดียวเป็นประตู ผู้รักษาประตูรับได้ เปิดมาคนโตที่เดินไปก็
ให้ได้ระยะลูกถอยอีกโอเคพอ ประมาณนั้นแหละ
อย่างโอมคุณประตูเนี่ยเปิด คุณไปให้มันตรงเลย คุณคิดว่ามันจะตรงประตูเลยให้มันโอม กันอย่างน้อย มันควรจะถูกได้ โยนนิดเดียวก็เป็นประตู ไว้ถูกให้ตรงประตูขาดนิดเดียวก็เป็นประตู เข้าใจไหม ดังนั้นให้เรา
ไอ้ตามนะเอ๊ะ
วิ่งวิ่งด้วยกัน
โค้ชโจ สรุปแล้วทีมหน้ากรอบหรือว่าต้องถอยออก
บอลสามนัด ลูกพันเตะ
นี่กรรมการมาที่ หน้ากรอบ เราจะที่สังเกตที่
ลูกนี่นะถอยออกมานะครับถอยนะครับถอยนะครับ มีความน่าเกลียดนะครับเนาะกรรมการก็แจ้งแล้วให้ถอยนะเมื่อกี้นะโอเคครับ ตามนี้นะครับ ลูกออกมาจากหน้ากรอบให้ถอยนะครับ
วิ่ง
ตามที่กรรมการกำหนดจุดนะครับ
วิ่งเป็นไม่ได้5 นาที กลับไปฝึก วิ่งอย่างเดียวเลยไม่ต้องซ้อมบอลเลย 5 นาที วิ่ง กันคนที่ยังไม่ลง บอกไปแล้วนะไม่บอกอีก วันนี้ ข้างสนามตัวสำรองถ้าใครนั่งคุยกันหยอกล้อกันก็จะให้ออกจากสนามเลย ไม่ให้ลงเลยบอกไปแล้วนะ ไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น เพื่อนเล่นในสนามอยู่ คือไม่ได้ออกเลย ไม่ให้ลงเลย แค่20 นาทีอ่ะ แค่20 นาทีใช่ บางทีออกคุณเล่นได้แบบไหน เล่นแทนใครเล่น คุณต้องจ้องไปแล้วว่าคุณเล่นตำแหน่งไหนคุณรู้ไปแล้ว เปลี่ยนใครเล่นตำแหน่งนั้นนอกจากต้องการให้เปลี่ยนตำแหน่ง เพราะว่าเวลามันแค่เสี้ยววินาที เข้าใจไหมครับ เรามาแข่งแล้วเราไม่ได้ซ้อม เอาให้ได้ สนามแค่นี้ สนามแค่นี้ หมดออก หมดออกเพราะว่าไม่ได้เล่น ไม่เอา หมดที่บอกเลยพลังงานกินอยู่ไม่ถึง เข้ามาไปเข้ามา พัก4-5 นาทีเข้าไปใหม่ วิ่งขึ้นวิ่งลงเขาวิ่งเพื่อกันตลอดสู้กันได้ตลอด ทุกวันก็ดูเด็กดีเล่นได้ประมาณนี้แหละ แต่ปัญหาคือช่วงท้ายมันไม่มีใครขึ้นเติม ฉะนั้นฟูลแบ็กสองข้าง และหน้า ไม่ใช่ว่าจะยืนผมรอไม่เอา นะเราเล่นมาเขามาเป็น
เปเปอร์มาขวา
ทำไมคน นี่คือการยืนอะไร เข้าใจตรงกันนะ เวลาบุก คนสั่งเขาก็คนไทยเราก็คนไทย ใช่ไหม และที่สำคัญครูแบ็คของข้ามเหนื่อยแน่เพราะว่าเล่นแบบนี้ไม่เหนื่อย แต่ มีพลังเยอะ แต่ถ้าคุณรวมไม่ทัน เครื่องสถิติวันนี้ เกมมันไม่ยอม ร่วมถ้าคุณไม่ลงมาช่วยตัวนี้คนเดียว อย่างน้อยๆคุณ นี่คือลักษณะการ แล้วก็มาทางนี้ และที่สำคัญเวลารับอย่างนี้คนดูเข้า อย่ามาอย่างนี้อีก เข้าใจไหมครับ ถ้ามาเป็นที่มาอย่างนี้คุณต้องดูข้างหลังว่ามีคนอยู่ หลายจังหวะที่เขาตัดมาปุ๊บเขา ใช่ไหม หลายครั้งแล้วก็คือจะดูด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้มันคือ เขาได้ฝึกรอบอนเมื่อวานก็คือดูด้วย พอมันมาไม่รู้ทางเราเข้าไปก่อนเลย พอเพื่อนเข้าอีกฝั่งนึงก็ต้องมารอซ้อน แทงมาอย่างเงี้ยลูกมาแล้วเนี่ยมันจะเข้าไม่ต้องมารอซ้อนอย่างนี้นะ แล้วเราก็มองแล้วเราก็จะรู้ว่าเติมเลยบางทีแทงมาอย่างนี้แทงมาอย่างนี้ ใช่ไหมล่ะแทงอยู่แล้วสนามมันเรียบ มันไม่เหมือนสนามดิน ถ้าเราจินตนาการเรา พอมัน เชื่อดูสักมือต่อบอลได้ถึงสอง ให้ยืน ใช่ไหม งานอย่างเงี้ยนี่ก็ขยับมา นี่ก็เลย ตำแหน่งอย่างนี้เมื่อวานเนี่ย เล่นแบบนี้แหละไอ้อุ๊บมันมานี่เลย ไม่ฟังด้วย ไม่รู้จะพูดอะไร กินก็มาอย่างนี้เลย กินก็มาอย่างนี้เลยไม่สนอ่ะไปอย่างนี้โล่งเลยเมื่อวานเนี่ย ที่ป้าป้าก็ไม่ฟังจะไม่มีนาจะไม่ไปฝั่งนี้เกมด้วย สามคนเลย คุยกันใครจะเล่นใครจะรับคุยกัน และที่สำคัญเวลาเราที่เกียรติ หน้า เวลาเราคุณลงมาอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ให้ได้ เข้าใจไหม นี่คือจังหวะเวลาเสียเตะมุม ลูกฟรีคิก อะไรสนามมันเล็ก ใช่ไหม คนนี้ คนสุดท้าย รอ บอลมาวิ่งตัดหน้าได้ ไม่ใช่ว่าให้คุณใส่ด้วยไม่ใช่ว่าคุณวิ่งเข้าไป ใส่ คุยกันเลย ใครอ่ะ บอกไม่ด่ากัน กองหลังบอก หมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วนะ ได้หมด ใช่ไหมอย่างนี้นะก็ลุกเฮ้ยโอ้ตรงไหน เฮ้ย ไม่ไป คุยกันอย่างนี้เป็นการคุยไม่ใช่การ ให้คุยไม่ใช่ด่า เป็นการคุย บอก เป็นบอลเร็ว อันนี้คือให้คุยให้จบเข้าใจไหมลูก เราคุยกันจบ เวลาเราเล่นมันง่าย มันสนุก ใช่ไหม พ่อจึงย้ำเหมือนเดิมพ่อไม่ต้องการคอกหมู อยากให้เราเอง ขึ้นบ้างมีบางครั้งบางครา ใช่ไหม และอย่าให้เห็นเวลาเปลี่ยนตัว ผมเล่นตำแหน่งไหนครับถ้าคุณถามคำนี้คุณจะไม่ได้ลง แสดงว่าคุณไม่สนใจแล้ว ใช่ไหม โตปุ๊บโตเปลี่ยนตัว
นะครับก็หมดครึ่งแรกสำหรับคู่ที่3ครับในคู่ที่4เตรียมความพร้อมนะครับต่อเนื่องเลยครับ
นี่ไม่รู้บอลมา
PS Soccer Academy Soccer Academy
เพราะอะไร
นะครับ
คุณต้องจ้องแล้วคุณเล่นตำแหน่งไหนบอลเก่งคุณนุ่มคุณขายตัวลูกไม่ใช่บอลสองคน เกมบุก3คน4คนเล่นได้หมด ตำแหน่งเนี่ยเล่นได้หมดก็เป็นที่สามคน ใช่ไหม ก็เลยเคยจับเวลาเล่นปีกก็เคยจับเวลาเล่นหน้าเล่นหน้าเล่นปีกเล่นหลังเล่นปีก เล่นหมดบอลเจ็บคนมันได้อย่างนี้คนใช่ไหม อย่ากลัวเราเป็นผู้หญิงก็จริงแต่อย่ากลัว ไม่ทำอะไรหรอกพยายามเอาตัวให้รอดพยายามอย่าไปซ้ำ คุณหลบ นะครับ คุยกันแล้วนะตกลงกันแล้วนะ เรามีเวลาเล่นเยอะ ไม่ทั้งตัว
มามา มา มา
ใกล้บอล
เอาเขามากับผมไง
ไม่โอเค
โอ้
เดี๋ยวบอก
ตายอย่างนี้
เดี๋ยวริ้ว โอ้ไปถึง
แล้วก็นะครับการมาถึงมือแรกที่พีทีท่าบ้านนะครับ เราไปส่งตัวแล้วก็ตรวจสอบหลักฐานนะครับรวมถึงโรงเรียนวัดเขาครับจังหวัดนาเกาะนะครับนำรายชื่อแล้วไปมาตรวจสอบหลักฐานนะครับ
ช้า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  ช้า
รวมถึง JPV ฟุตบอลอะคาเดมี่ที่มาอะคาเดมี่ครับ
คือมายืนวันเนี่ย
ส่งไปรายชื่อแล้วตรวจสอบหลักฐานเลยนะครับ
คือมายืนอะ คือมายืนแล้วยืนตัวไว้นะมันจะเห็น
มาเลยเขาเคยมา เพราะว่า
ฉีดยาใส่หัวโก นะวางตัวเขาไอ้สัตว์
อย่าโดนนะอย่าโดนนะ รีบไปทำธุระส่วนตัว นะครับไปทำธุระส่วนตัว และรอนั่งรอไปวิ่งเล่นเมื่อวานย้ำ เมื่อวานทีมเล็กๆเดี๋ยวเล่นกันทีมเล็กๆทีมเล็กๆฉะนั้นไม่เล่นทีมเล็กๆเที่ยวกว่าที่ เล่นได้ เหมือนกันก็เลยไม่ขอนะลูกขอตัวเองอย่าเล่น
โอ้โหตั้งที่ใหม่ดิเอามาตั้งที่ใหม่ดิ
ได้ลูก เดี๋ยวนะครับ หยอกกันหยอกกันดูธรรมดาเล่นกันสนุกสนาน
จะมา แล้ว
ไม่ได้ไม่มีก็จะไปเตะโค้ชไปร่วมได้นะ เข้าใจไหมตะวัน คือเรียกเป็นบางคนได้อย่าเรียกทุกคนไม่ได้ ไป พักผ่อนตามอัธยาศัย ถ้าอยากลงเล่นไปเลย
เล่นต่อไปครับทางกรรมการอย่างเดียวครับทางกรรมการอย่างเดียว
เปิดมุมมาแล้ว
คือถนัดไหมล่ะ
ทั้งหมดเลย
คือถนัดโอเคใหญ่อย่างนี้แหละปลอดภัยดีลูกเราปลอดภัยตัวเองเมื่อวานเห็นแล้ว เก่งมาแล้ว ให้มันใหญ่ไปเลยดีแล้วโอเคไหม
ทั้งหมดทุกคน
รักลูกลง
เอาละครับต่อกันครับ เงียบไปนิดนึงครับเมื่อกี้นี่ฮะกำลังปรึกษากับเด็กๆพีเกครับวันนี้อย่าให้โค้ชโจแซวเยอะฮะ
เราดูผลงานเราดูผลงาน เราดูผลงานพีเจ
ไม่เอาไม่พูด สกอร์ยัง 1-0 นะตอนนี้ฮะ โอ้โหครับบัวใหญ่ครับมาดีแน่นอนนะเมื่อวานนี้U10นี่ก็ทะลุไปโอ้โห แม่สุดยอดแล้วโอ้ย เอาแล้วครับวันนี้ฮะ ได้ครับ บอลทุ่มของสวัสดิ์แคท คู่ต่อไปนะครับ PS Soccer Academy ครับกับบอสเติร์ Academy ฮะเตรียม
เขาเตือนเขาแถวเลยลูกพีเอที่เขาแถวเลยครับ
มาเลยครับ เตรียมความพร้อมที่ข้างสนามประตูทางเข้าได้เลยนะครับทั้งสองทีมนะครับ บัวใหญ่ Academy ครับกับสวัสดิ์แคท Academy ครับตอนนี้ครับกำลังแบบลูกเดียวนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ ที่อย่างก็เกิดขึ้นได้ฮะ อย่าเล่นกัน กันต่อครับ เอาละยังย้ำเหมือนเดิมนะครับกติกาการแข่งขันนะครับกับการเป็นประตูนะครับ หลายๆทีมนี่เป็นการกติกาของสนามเราครับเพื่อให้เด็กๆได้ จินตนาการแหละครับ กลางสนาม2จังหวะจากผู้รักษาประตูเปิดยาวๆ2จังหวะ ฟูลแบ็กเอาแล้วถ้ามาดูจังหวะนี้ก่อนครับมาดูจังหวะนี้ก่อน เราต้องดูอะไรวะ ถูกลงมาแล้วแถว2สวัสดิ์แคท สวัสดิ์แคทอะคาเดมี่สวัสดิ์แคทอะคาเดมี่บัวใหญ่อะคาเดมี่เอาแล้วสิครับบัวใหญ่บัวใหญ่บัวใหญ่โอ้โห เมื่อวานนี้เห็นวิ่งนี่บัวใหญ่อยู่สิบวิ่งไม่มีหมดนะฮะ ใครหมดมียุบครับใครยุบมีโดนต่อลูกแม่ action ได้ครับจังหวะนี้ครับ กรรมการมองแล้วไม่ได้เปรียบย้อนกลับมาให้นะครับ นี่ฮะกรรมการเราทั้ง4ท่านนะครับอธิบายให้เด็กๆได้เข้าใจด้วยนะครับต้องขอบคุณผู้ตัดสินทั้ง4ท่านจากสมาคมเลยนะครับ อาจารย์ชัชวาลดำรงศิลป์ครับจากราชบุรีครับท่านที่2อาจารย์อภิชัยแสนจินดาจากพิษณุโลกครับท่านที่3นี่อาจารย์ดำรงศักดิ์ เหล่าทองครับจากเพชรบูรณ์ครับและอาจารย์รัตติเขตจันหอมครับจากห้วยแถลงนครราชสีมาครับขอบคุณผู้ตัดสินจากสมาคมครับที่มาช่วยสร้างบรรทัดฐานให้กับพิมายอะคาเดมี่ครับเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น12 ขวบครับ ยืนสลอนกัน 3-4 คนนี่นะเอาเบอร์โทรไว้ข้างหน้าด้วยนะฮะ ตอนนี้นี่ยาวๆกันไปต่อครับวันนี้ครับอยู่กันยาวๆครับ เป็นเตะ มุมของบัวใหญ่ครับ เตะมุมนี้ก็2จังหวะถึงจะเป็นประตูครับพี่ครับแม่ มีให้เห็นก็มีให้เห็น มาได้ ถึงกันไปครับ โอ้โหนี่ฮะนี่ฮะเก่าจริงครับนี่ฮะโอ้กติกาต้องเป๊ะครับผู้รักษาประตูครับ พักอกยังไม่จับสามารถจับได้ครับมีให้เห็นมาแล้วนะบอลเดินสายนี่ประตูหลงนะฮะจับไปแล้วปล่อยแล้วไปจับใหม่นี่โอ้โหเสียจุดโทษ2จังหวะเลยฮะ โอ้ย โอ้โห มีใบแล้วครับใบอะไรครับ ใบอะไรลูกใบเหลืองครับ เล่นอันตรายครับเปิดปุ่มครับจังหวะนี้ครับ แต่ขอโทษขอโทษเพื่อนแล้วครับ ระวังนะลูกระวังครับ โอ้แพทย์ประจำทีมครับนี่ฮะอาจารย์อ้ำครับโค้ชอ้ำของสวัสดิ์แคทครับเป็นทุกอย่างให้เด็กๆสวัสดิ์แคทนะครับ แกสอนเด็กตั้งแต่อายุโอ้โหต้องบอกว่าตั้งแต่รู้ความฮะ
เอาง่ายๆครับสอนตั้งแต่เนี่ยสอนในหัวสีขาว
เฮ้ยไม่เอาไม่พูด
ทุกว่า
<laughs> แกยอมใช่ไหมครับ
เป็นเอกลักษณ์ของโค้ชตั้มครับ
โอ้โหแกนี่โอ้จะสอนจริงๆฮะ และรักเด็กด้วยฮะแกพูดนี่ครับตลอดเลยนะฮะเล่นอย่างนี้นะครับเปิดอย่างนี้นะครับแต่เด็กแกฟังแกมากเลยฮะ ไม่เหมือนโค้ชโจครับ มาชมเกมกัน3-2ครับแหมกระเช้าเย้าใหญ่กันไปครับกับการสร้างบรรยากาศพิมายอะคาเดมี่ครับโอ้โหจังหวะนี้ฟาวครับเอาละสิครับเอาละสิครับ เอาละสิครับจังหวะนี้ครับไม่ลุ้นตอนนี้จะลุ้นตอนไหนครับ SWAT CAT ไม่ลุ้นตอนนี้จะลุ้นตอนไหนครับ คู่ต่อไปเชิญเลยนะครับเตรียมความพร้อมเลยครับ PS Soccer Academy ครับกับบอสเติบครับเรามาดูกันครับว่าโค้ชทั้งสองท่านต่อไปนี้ใครจะเสียงดังกว่ากัน ระหว่างบอสเติบกับโค้ชบูนะฮะใครจะเสียงดังกว่ากันครับในคู่ต่อไป ยังไงยังไง ยิงโกล เรียบร้อยโอ้ ยไม่เอาตอนนี้จะเอาตอนไหนครับโอ้โหครับ1-1ครับสลาตันเปลี่ยนสกอร์ด่วนครับ โอ้ขอบคุณครับ วันนี้มา3ขออีกครับใช่ครับวันนี้เอาเด็กมาเสริม3ครับ ตัวเล็กไปเอาข้าวมาให้พี่ตั้นหน่อยลูกไป ของเราค่อยทีมากินลูก เอาแล้วครับมาแล้วยังไงยังไงต่อ เอาแล้วดีครับตอนนี้ครับ โอ้โหครับ ไปนอนพักผ่อนไปนอนพักผ่อนก็ได้มีเรื่องมีแรง
บทหมู
เอาละสิครับฟรีคิกอีกแล้วของ SWAT CAT ครับนี่ฮะโอ้โหครับ โอ้สิครับ เอาละสิครับ ยิงโอ้โหสกัดออกมาครับระวังระวังโอ้โหสลาตันมือต้องเร็วนะลูกมือต้องเร็วลูก มือต้องปัดเมื่อวานนี้พี่แม็กปัดเกือบแหมเกือบป้องกันไม่ได้เมื่อวานเนี่ย ขนาดอยู่สูงขนาดนี้บอลก็ยังตามขึ้นมานะครับ thank you ลูก
ผมอยากให้เราเล่น
โอ้โหครับ
อะไรนี่มันจะมาพังทำไมเนี่ย
ที่ ไอ้ข้างล่างเข้ามันไก่เข้ามายัง
มีข้าวเช้าอ่ะ
หลัง
ดูว่าบอลวิ่งไปในกลุ่มวิ่ง
ไอเกมมาเมื่อวานนี้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมี ไปซื้อข้าว
ซื้อข้าวสุกตีกล่องเอาไว้5 กล่อง ข้าวมันไก่ ข้าวไปได้ แต่ก็เดี๋ยวดิ เครียด ไอ้ ครับมาวางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวไปซื้อนะแต่ผมจะกินอะไร
ครับ เอาแล้วครับตอนนี้มากันต่อแล้ว
ก็เลยจะให้เด็กกินข้าวก่อน คู่นี้อีกคู่นึงก็เรา มันจะถูกไหม คู่มันถูก แข่งกันดีกว่าเนาะ ไม่ได้ไม่กินใครอยากกินอะไรก็ซื้อกินไปก่อน ก็คนสุกคนกินข้าว กินเลยกินเลย เช้านี้มาแต่เช้า